แขวงการทางประจวบคีรีขันธ์หัวหินตัดแต่งวัชพืชของเส้นทางจักรยานค่ะ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานหลังเข้าพบนายพงเทพทองพัฒน์ ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงประจวบคีรีขันธ์หัวหิน และนายเสจันทอาจรองผู้อำนวยการแขวงทางหลวงหลังจากที่แขวงการทางได้รับการประสานจากนักปั่นจักรยานและผู้ใช้เส้นทางที่พบปัญหาวัชพืชขึ้นสองข้างทางของเส้นทางจักรยาน ทำให้การปั่นจักรยานเดินและวิ่งออกกำลังกายไม่สะดวกและอาจก่อให้เกิดอันตรายไม่มีความปลอดภัย ซึ่งทางผู้อำนวยการแขวงมิได้นิ่งนอนใจ สั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการตัดแต่งวัชพืชสองข้างทางของเส้นทางดังกล่าวทันที ซึ่งมีระยะทาง สิบเอ็ดจุดหนึ่งหกสาม กิโลเมตร จากแยกโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หัวหิน อำเภอหัวหิน ถึงโรงเรียนบ้านหนองหอย อำเภอปรานบุรี พร้อมนำผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ เพื่อแนะนำการเตรียมปรับปรุงภูมิทัศน์เส้นจักรยานช่วงโรงพยาบาลสัตว์ถึงสวนสน เพื่อปรับปรุงเปลี่ยนพันไม้ล้มลุกใหม่ ที่ต้องทนต่อสภาพพื้นที่ในการดูแลรักษาพร้อมปรับเปลี่ยนกระถางต้นไม้เดิม บางส่วนให้เป็นที่นั่งพักสำหรับผู้ออกกำลังกายเป็นช่วงๆ เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยและสวยงาม นอกจากนี้จะดูแลในเรื่องของไฟฟ้าส่องสว่างเพื่อเพิ่มความปลอดภัย เพิ่มทัศนวิสัยที่ดีของผู้ออกกำลังกายเส้นทางดังกล่าวอีกด้วย